เอาทุกคนบ่ว่าดีมีเพิ่นจังว่าพี่น้องลุงป้าจังว่าหลานบัดนี้
ต่อขอทางไหนบ่แม่น
อ่าสำบายดีครับ เอฟ ซี ที่เคารพรัก อย่าฟ้าวเฮ็ดความสะอาดในหูนี่ออกดีๆอย่าให้มันมีขี้ดินมันสิมาค้างอยู่ในร่องแหวนนี่เอาออก นี่ในหูนี่เอาซอออกดีๆซอออกเบิดเลยในหูนี่เห็นบ่นี่ขี้ดินนี่นี่เห็นบ่นี่ ซอออกดีๆบ่แม่นว่าสิเอ็นตอกอันนี้เอาสลักเก่าตอกก็ได้ยังตอกออกก็ได้ อ๋อคือบ่โฟกัสนะครับ เอาได้เวลาครับตามอายุไข อย่ามาตีเด้งให้ซุมนี่ให้มันบานเด้อ มันบ่ออกมันบ่ออกกี่หมอกดีๆ ไปเอาไขควงมาไปไขควงมาตอกออกซอยกัน ไขควงอยู่รถปิกอัพ อันหมอกกอกแม่แกกอยู่มันก็อันนี้ยากตัว
น้ำน่า
น้ำมันบ่ออกมันแข็งมันอันนี้ เอา สนับสนุนโดย นี่ครับนี่
มากันนะ เอาไปว่าไปสหา
เอาศูนย์ อริยาครับสกลนครครับ เอารวดเร็วทันใจครับสั่งปุ๊บมาปับ เอาสั่งแขวได้แต่แขวครับ เอาเหงือกบวมครับเหงือกบวม ฟันผุฟันก่อน เอาเปรียบเทียบเอาให้เบิ้งครับบานนี้มันความแตกต่างกัน ระหว่างแขวใหม่กับแขวเก่านี่ เอฟ ซี โอ มันคือบ่โฟกัสบัดนี้โอ เอาถ่ายยามคืนครับมืดๆจังหน่อย เบิ่งเอาครับนี่ความแตกต่างครับ อันนี้ก็แขวอริยะกันนะครับนี่ ฟันอริยะเหมือนกันครับนี่ ตัวนี้เพื่อนสลัก เอ อี มาเรียบร้อยครับ เอส เค สองร้อยครับนี่ เออเพื่อนเอื้อนอ่าเล็กอีหยังบุล่ะ ข้อมูล <laughs> บ่ชัดเจนครับนี่คนละรุ่นครับนี่ ฟันตัวนี้ก็ อริยะคือกันครับแต่ว่าเป็นคนละรุ่นคนละบอกคนละโรงงานผลิตบ่คือจังได กับ ซี เอ อี คือกันนะครับ เอา ที่ไปที่มาครับนี่สลัก สลักแบบนี้ได้ เอฟ ซี นี่ อาถือขี้ตมครับนี่บ่แม่นว่าเว้าเด้ มันอยากรุดเองครับอยากรุดเฮียฟันอยากรุดเฮียเขียวอยากรุดหาย แต่ว่ามันเป็นประมาณห้าหุ่นครับนี่ ถ้าเป็นแคว มาร์คที่มาร์คทูรุ่นเก่าสิเป็นแควน็อตร้อยครับน็อต น็อตแปดหุ่นครับน็อตบักใหญ่ ห้อย ขันเอาครับมันสิบ่หลุด แต่ว่าเว้าพื้นตามที่จริงแล้วคันสร้างได้สิสร้างเอารุ่นนั้นนะครับแต่ว่าเพิ่นอันนี้เพิ่นประกอบมาเรียบร้อยครับนี่ <laughs> เอาเพิ่นประกอบโรงงานมาให้เรียบร้อย เอาเรียกบ่ได้ครับ ใส่ใจเฮาก็อยากได้น็อตห้อยรุ่นใหญ่ๆพุ่นล่ะมันจังทนทานบึกบึนดี เป็นเหงือกรวม ส่ำใดส่ำหนึ่งมันก็สิบ่มีปัญหาครับอันนี้คันเหงือก ตัวนี้เขาเอิ้นเหงือกเด้อครับเด้อ เขาเอิ้น เขาเอิ้นเหงือกแต่ว่าตัวนี้เขาเอิ้นใบมีดนะครับใบใบอันมีดปุงกีครับ บ่แม่นว่ารวมกันเบิดนี่เป็นเหงือกบ่แม่นเด้ครับ มันสิเป็นชื่อไผชื่อมันอยู่ เอาครับนี่ครับกำลังสิมืด สลัวสลัวจังหน่อยครับ เอาหกพัน หกพันสองร้อยห้าสิบชั่วโมงแล้วครับนี่ เอา โอ้เบิ่งยังพื้นเอ็กซีไอ้ขัน บ่มีเวลา <laughs> เอายามจังซี่ล่ะ เอา พูดสติกเกอร์เพิ่นกะโอ้ยตายสีแล้วเด้อครับอริยะก็ได้เอา เบิ่งยามมื้อคืนนี่ล่ะ เอาซอออกดีๆซอออกดีๆ มันติงได้มือเดียวมันก็แหน่นได้อยู่ในนี่
อืมเล่นอยู่เสีย
นี่ครับน็อตเล็ง เขาบ่ได้ใบจักเที่ยนะครับแต่ซื้อมาบ่เล็งบูทครับ อยากรวมแล้วครับ หกพันชั่วโมงกะ เอาสี่พันชั่วโมงคือสิได้ <laughs> เปลี่ยนบูทครับบัดนี้ เปลี่ยนบูทเปลี่ยนสลัก เอา เบิ่งออกครับ หกพันชั่วโมง ขนาดอันนี้ได้นะครับนี่ ของอันบริษัทเพิ่นเอา เพิ่นเอาแผ่นครีมพลาสติกครับนี่มันนั่นกัน กันเสียงดังครับ มันละหลวมแห้งครับมันขาด ข้างนี้ขาดออก มันจะแผ่นครีมพลาสติกเลยครับต่อไปเราต้องใส่แผ่นครีมเหล็กครับบัดนี้
ผู้นั้นมาหับเพิ่นบ่ ผู้อบ อบตมาแต่ไสเด้อ
มาจะหับหลาน หลานว่าเป็นครู
อบตได้ล่ะ
สอนสบิน
มาครับไผ
เพิ่นมาหับตุลุงโหคัก
โอ้ ไปฮอดท่านอบตมาขับรถมาหับพุ่นบ่
ให้ฮอดยามมื้อเช้าฮอด ไปรับกันพร้อมพุ่นแหละ
บ่ โอ้คือใส่อำนาจคักแท้วะ
โอ้
แน่นอนแน่นอน
ต่อทางไหนเนี่ยวะ
บ่แล้วก็ตอกทั้งพุ่นกับมันเข้าบาทั้งนี้แหล้วเนาะ มันไปตอกมาแต่อันเอาตอกแต่นี้ก็ได้ ตอกไปเรื่อยๆก็ได้เอา ตอกแต่พี่เราไป ตอกเข้าไปเลยบ่ต้องอันนี้ เฮ็ดคอแข็งๆคอแข็งตอกนอนอันตอกเหล็กตอกหยังแหน่เงื้องออกคือหยังล่ะอัน อย่าไปบายอย่าไปบายอย่าว่าแต่ว่าแต่บ่เงื้องไปจังซี่มันก็เข้าแล้วเนี่ยตอกเลยนี่ ตอกคอบ่แข็งเลยตอก บ่แม่นตอกจังซั่นมันบ่หัวกะมุนถิ่มเบิดแล้วเนาะตอกแข็งๆคอแข็งๆกันน่ะ ตอก
เอามามาส่องมา มาเอาเถอะนะไปไป
ตอก คออ่อน
มันจะบอกปุ่นไปบ่งพื้น
มันบ่เข้าแล้วในมันเงื้องตัวนี้เออต้องคมมาพี่เออเอาตอกเลยบัดนี้ เบิ่งกระดาษมันคือเป็นจังซั่น มันคือดอน
มันปิดมันหูมันบ่อน
เออเดี๋ยวนี้
อืม
ห่วยตีบ่ถูกห้ามเว้ย <laughs> นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเสีย เดี๋ยวนะ
เข้าแล้วเข้าแล้ว
หลวมมันเลยดิ้นบ่อยู่
ตอกดีๆคอแข็งอัน ตัวนี้อันซอกออกดีๆในเทิงๆเนี่ย อืม สลักใหม่บ่ล่ะ
ไม่อยู่
เดี๋ยวสลักเก่าใส่ดิมันหลุดอีกดิ หันละสู้เข้าไปมันก็เข้าไปรถดอก
ปัง
ขอแล้ว
เออหันต่อเขาเล่นเขาแล้วตัวนี้
โอ้
บ่ต่อมันเขาซะก่อนนะเห็นมันเขาอันแหวนก่อน มันได้เขาแหวนอยู่เด้
มาถือก มาถือก
ที่นี่ถึงแล้วเนาะ
อืม
เมียงวะบ่
ฮะ สิถึกมือขึ้นมา เอาเขาแล้ว เอาหามึงเลยบัดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอา เขาวะ เออเขาแล้ว
ไกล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 
มันหลวม มันหลวมมันเล่นนั่น
อืมอยู่แล้วอืม
เดี๋ยวเดี๋ยว บ่ลอง
ลาสาเหตุที่มันนี่ก็มี ขี้ดิน เอา
คน
อืม บ่ถึก เอาเขาแล้ว
หลวมแต่ตัวนี้
จังซี่ละเออนี่ละมันรวมจังซี่ละมื้ออื่นมันก็แน่นแล้ว ขี้ดิน ซึมสลักก็เก็บใส่ถุงไว้ดีแล้วป้องเด้อเอามาใส่ในนี่ไว้นี่ ยามนั่นน่ะ
ใช่แล้วบ่แบน
หา
ใช่แล้ว
อืมอืม
อย่าบอกอย่าบอกดิ
โอ้ เขาแล้วเขาแล้ว เอาอยู่แล้วอยู่แล้วไปกัน มาตัวสุดท้ายตัวสุดท้าย
เสียงนะ
ตัวสุดท้ายไปสุดท้ายเอาใส่แหวนเออโอ้ตาย เอาตัวนี้ตอกง่ายขนาดบัดนี้บ่ย่านถึกยัง
พอละ อ่าคู่สุดท้ายอ่ะ จบ แล้วครับ เออจบเจอ ผมเหลือซะ เดี๋ยว
บ่ขาวตอกจังซั่นบ่เข้า
อ่ะ
ตอกคอแข็งๆ โอ้ย
โอ้ย
บ่เข้าเอาบ่บ่ได้บ่ได้บ่ได้
โอ้ยตายแล้ว โอ้โหสิประเดิมว่าสุดท้าย
บ่เข้าเนาะ
บ่เข้าจังได๋ง่ายแท้อันอันตัวบ่มีหยังเคียง อันนี้เข้าแล้ว เอา
โอ้สิประเดิมสุดท้าย
เอาได้แขวใหม่บัดนี้ครับฟันใหม่ฟันใหม่ เงินแสนอย่าได้ขาดบ้านเงินล้านอย่าได้ขาดกระเป๋าบัดนี้ จากไปครับ กับการวิธีการเปลี่ยนแขว ปีละสองหนครับ ของเฮาบ่เปลียงปานใดนะครับบ่ได้กินดินทรายครับ เอาอยู่ดีมีแฮงครับร่ำรวยร่ำรวยสำบายดีครับผม